สวัสดีครับ เพื่อนๆกัลยาณมิตรและลูกศิษย์ทั้งหลายที่ติดตามฟังคลิปอาจารย์วิทย์ ก็เช่นเคยวันนี้เดี๋ยว ประมาณสักอีกไม่เกินชั่วโมงกว่าพระ มาจากทางเหนือก็น่าจะมาปลดล็อกกับออิสระน่าจะมาถึงช่วงบ่าย ใครที่ถึงธรรมออิสระนะผมจะบอกเลยใครที่ไปถึงที่สุดแห่งธรรมออิสระ นะหรืออาจารย์วิทย์เนี่ย ผมบอกเลยนะ เขาจะวางเฉยกับเรื่องราวต่างๆทั้งหมดในชีวิตได้ไม่ว่าจะดีหรือร้าย นะที่ผ่านเข้ามาที่เป็นเหตุปัจจัยผ่านเข้ามาในชีวิต เขาจะรู้สึก วางเฉยกับเรื่องราวต่างๆนั้นได้วางเฉยแม้กระทั่งกับความรู้สึกของตัวเอง ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งใดในโลกใบนี้แค่อาศัยใช้ไปตามเหตุปัจจัย เหมือนอาจารย์วิทย์เนี่ยอยู่กับคุณบัวเดี๋ยวจะเอาคุณบัวมานั่งเล่าเรื่องประสบการณ์ธรรมะหน่อย ไม่เคยสัมภาษณ์ภรรยาตัวเองเลยจริงๆนะ สัมภาษณ์คนมาเยอะแล้วสัมภาษณ์ลูกชายก็ สัมภาษณ์แล้วเหลือภรรยา เดี๋ยวให้เธอมาเล่าประสบการณ์ แห่งการ วางเฉยได้กับทุกเรื่อง นะฮะ มันเป็นเรื่องแปลกฮะ ทั้งๆที่ทุกอย่างปรากฏขึ้นมามีเหตุปัจจัยตลอดทั้งวัน มีอะไรกระทบอยู่ตลอดทั้งวัน นะฮะ ไม่ว่าจะรูปรสกลิ่นเสียง ธรรมารมณ์ แต่ใจกับมันวางเฉยได้ กับสิ่งเหล่านั้น นะฮะไม่ได้ไปทำอะไรกับมันนะ นี่แหละฮะ คนที่เห็นความจริงคนที่พ้นออกมาจากระบบตรงนั้นเนี่ย เขาถึงเรียกว่า จบกิจ หมดกิจที่จะต้องทำเพราะว่ามันเป็นของมันแบบนั้นนะ สว่าง มันไม่มีเจตนาที่จะทำอะไร ไม่มีการรักษา เพื่อจะได้อะไร นะครับ มันเป็นของมันอยู่แบบนั้นตลอดกาลนะ ผมเนี่ยตั้งแต่ปี59มาผมก็เป็นอย่างเงี้ยผมตลอดกาลไม่ว่าผมจะเจอเรื่องราวร้ายๆดีๆส่วนใหญ่เรื่องราวร้ายๆก็จะมาจาก เอายุคหลังๆเนาะยุคแรกๆก็มาจากการเรื่องของชีวิตนั่นแหละ ทำมาหากินมันไม่ประสบความสำเร็จตอนที่หลุดพ้นออกมาใหม่ๆทำอะไรกับภรรยาก็เป็นหนี้เป็นสินเจ๊งหมด เอาเรื่องร้ายๆหลังๆมาก็เกี่ยวกับพวกลูกศิษย์นี่แหละคุณนั่นแหละฮะแค่นั้น แต่ผมก็ผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้โดยไม่เคยไปยึดมั่นถือมั่นอะไรกับมันไม่ว่าจะด่าไอ้คนพวกเนี้ย มันมาทำให้เสื่อมเสีย ชื่อเสียงของอาจารย์ ผมก็ด่ามันไป แค่นั้นทำคลิปด่ามันพวกเลวทราม นะไม่รู้จักบุญคุณครูบาอาจารย์ นะนี่แหละคุณอย่างเงี้ยผมก็ไม่ ใจผมก็อิสระจากสิ่งเหล่านี้ตลอดนะ ผมไม่เคยเข้าไปยึดมั่นถือมั่นอะไรกับมันมันยึดไม่ได้ฮะถ้าผลออกมาแล้วจะทำยังไงก็ยึดไม่ได้ต่อให้มันทุกข์ เรื่องราวต่างๆมันยึดไม่ได้อะมันได้แต่เห็นทุกข์นั่นแหละ ต่อให้มันมีสุขมันก็ยึดไม่ได้ฮะ มันได้แต่เห็นสุขนั่นแหละ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะ เนี่ยมัน ผมนึกบอกว่ามันชีวิตมันดีดี ดีตรงที่ว่ามันวางเฉยกับเรื่องราวต่างๆในชีวิตได้ฮะ ไม่ว่าจะอะไรจะผ่านเข้ามานะฮะไม่ว่าจะเป็นหรือตายหรืออะไรก็ตาม โรคภัยไข้เจ็บ ในเรื่องราวต่างๆที่กระทบ ตรงนี้นะฮะมันเป็นสิ่งประเสริฐสุด และอาจารย์วิทย์ก็ทำหน้าที่ที่จะช่วยเหลือคนต่อไปให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้ ความยึดมั่นถือมั่น ทำลายอวิชชาตัณหาอุปทานที่พระเจ้าทรง พูดไว้เป็นภาษาบาลี เราหลงอยู่ในกระบวนการของความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เราออกจากมันไม่ได้ฮะ การที่จะออกจากมันได้ต้องพลิกออกมาแล้วเห็นกระบวนการของมันอย่างแจ่มแจ้งเพื่อไม่ให้เกิดความหลง หลงเข้าไปเกิดอีกเป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราเขา นี่ฮะ มันวิเศษขนาดไหน ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องมีกฎกติกามาครอบตัวเองไม่ต้องเป็นพระเป็นโยมเป็นศีลไม่ต้องแบ่งชนชั้นอะไรก็อยู่รวมๆกันไปเนี่ย โลกไกลตามกระแสโลกที่เป็นอยู่ไม่ได้ฝืนโลกอยู่เหนือโลกหรืออะไร ก็ใช้ชีวิตปกติหิวก็กินอิ่มก็นอน ยังไปตลาดยังคุยกับ แม่ค้าคุยกับ เพื่อนฝูงคนรอบตัวลูกศิษย์ลูกหา ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มี power ทางโลกก็แค่นั้น คนเหล่านั้นเขาไม่ได้รู้กับเราหรอกครับภายในว่าเราเป็นยังไง นะนี่มันเป็นเรื่องของธรรม ภายในธรรมชาติภายในภายนอกเราก็ใช้ชีวิตปกติ ผมนึกบอกผมก็ยังให้เกียรติทุกคน เหมือนเดิม แล้วก็ โชคดีมาก ที่เราได้ทำหน้าที่ ได้ปฏิญาณตนกับพระพุทธเจ้าได้ปรารถนาสิ่งนี้มาขอให้ลูกได้ดวงตาเห็นธรรมเหมือนพุทธเจ้าเห็นลูกจะช่วยคนต่อไป ท่องย้ำจนวันหนึ่ง เห็นว่าตัวเองหลงพลิกออกมาแล้วก็ได้ตรัสรู้องค์ธรรมของพุทธเจ้าทั้งหมด ก็เลยทำให้ช่วยเหลือคนให้คนพ้นจาก ความทุกข์ที่บีบคั้นนั่งยิ้มแย้มแจ่มใสสบาย ต่อให้มีเรื่องราวต่างๆในชีวิตปรากฏการณ์ต่างๆไม่ว่าจะบททดสอบทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะผ่านมันไป ได้แบบสบายๆจนถึงนาทีสุดท้ายของชีวิต คลิปนี้ ก็ คุยไว้แค่นี้นะฮะ ก็อยากจะพูดส่วนหนึ่งว่า บางคนนะอยากจะทำบุญกับอาจารย์นะฮะ คุณอยากจะทำบุญกับอาจารย์บางทีไม่ต้อง Super Thanks นะฮะ คุณทำได้โดยเบอร์ส่วนตัวของอาจารย์เลย เป็นพร้อมเพย์นะฮะ เบอร์ของอาจารย์พร้อมเพย์ก็ 0983418644 0983418644 นะฮะวิทยวัฒน์ศรีแก้ว เพราะว่า อะไรรู้ไหม Super Thanks อะไรมันโดนหักเยอะวันนั้นลูกศิษย์ คุณเอส่งมาให้ผมจากเมืองนอก$50 เงินเข้ามาไม่กี่ตังค์เองนะฮะมันหักไปเยอะ หักไปเยอะ หักไป 3-4 ส่วน โอเคครับ งั้นก็ตามนี้เลยครับสาธุครับ สวัสดีครับ ลืมบอกไป ถ้าใครเห็นประโยชน์ กับธรรมะใบนี้ไม่ว่าจะ50 100 200 300หรือพันหมื่นแสนล้านอะไรก็ นั่นแหละพร้อมเพย์ได้เลย ย้ำ อาจารย์ก็จะ ได้ทำคลิปดีๆออกมานะมีกำลังใจที่จะทำคลิป ออกมาสู่สาธารณชนเพราะส่วนนี้อาจารย์ให้ฟรีอยู่แล้วนะฮะ อยู่ที่ว่าใครเห็นประโยชน์กับมัน พร้อมที่จะทำสาธุครับสวัสดีครับ